วัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม อันนี้ChimYangคลังเครื่องดื่มนะครับผม เมื่อกี้เราพูดถึงสูตรสำหรับท่านชายหรือว่าคู่รักของเรานะครับผม อาจจะมีเป็นแบบสมุนไพรหรือว่าดอกมงดอกไม้คลายเครียดสำหรับสาวๆ หรือว่าไอ้พวกพี่ๆ วัยทำงานเครียดมาหนักก็จะมีพวกชา ชาจะเป็นชาดอกไม้ ชาดอกมงดอกไม้ช่วยให้หลับง่าย ช่วยให้ผ่อนคลายเครียดจากงานมาบางครั้ง จะสิ้นตอนนี้เนี่ยต้นเดือนแล้ว โอ้โห เดี๋ยวก็จะลุ้นหวยออกก็เครียดนี่เครียดหนัก กินชงกินชาครับ หาเครื่องดื่มบำรุงบำรุงนะครับผม เดี๋ยว 4 โมงเย็น เดี๋ยว 4 โมงเย็นนี่รับรองนี่ลุ้น ใครจะเป็นผู้โชคดี โอ้โห ถ้าเป็นผู้โชคดีปุ๊บนี่สั่งกดจิ้มได้ที่ตะกร้าเลยครับผม โอ้โห หาเครื่องดื่มดีๆ หาอะไรตัวชงตัวช่วยมาช่วยบำรุงบำรุงก็ได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นสาวๆ หนุ่มๆ นะครับผม เราต้องเน้นสุขภาพของเรานะครับ เรามีเครื่องดื่มมากมายครับ เครื่องดื่มที่ดีที่ดีต่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นพวกดอกไม้ น้ำชาดอกไม้ ชาสมุนไพร ชาผลไม้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชาจากเกาหลี ชาจากจีน ชาจากญี่ปุ่น หรือว่าน้ำผลไม้ น้ำผลไม้จากจีน จากญี่ปุ่น จากเกาหลี หรือว่าจากประเทศต่างๆ จิ้มที่ตะกร้ากันได้นะครับผม รับรองสุดยอดครับผม จิ้มกันดูครับ จิ้มกันดู